อะไรนะ Spectacular again Summer Spectacular Summer Musical Show พร้อมอยู่แล้วลองดูซิว่าคำถามแรกชุดการแสดงต่อไปนี้ชื่อชุดอะไรครับ อะไรครับ ตบมือดังๆต้อนรับ เด็กหญิงนิชาปราพรมโอ้โห
ทำไมเพลงจบ ยังไม่จบ
โอ้โหไปเลยครับนี่คือ The Show Must Go On เด็กหญิงนิชานะครับปราบปมไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเราสามารถลำได้แม้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองนะฮะ ได้เลยนะครับได้เลยไปเรื่อยๆครับ เราสามารถไปได้ทุกอย่างเราสามารถแก้ไขได้เป็นไง นี่ ถ้ามันก็จะไปลำด้วยก็จะน่าเกลียดไปนิดนึงนะไปเรื่อยๆครับนิชาคนนี้ชื่อนิชานะครับอนุบาล 3/5 ครับไปเรื่อยๆครับนี่คือสปิริตของนักการเมืองรุ่นใหม่นะฮะคนนี้เลือกเขาได้เลยครับพักผ่อนนะฮะ ตบมือดังๆกับนิชาปราบพรหม KGT/5 วันนี้คุณพ่ออยู่ไหมฮะ คุณพ่ออยู่ไหนครับคุณพ่อยินดีด้วยนะครับ The Show Must Go On สักวันหนึ่งต้องขึ้นเวทีใหญ่กว่านี้ฮะ